บ่ได้จังได๋ น้องนาลายังบ่ได้กินข้าวติ เอาหักบอกเลยฟ้ามาไปกินเฟอก่อนบ่แม่นติ นี่เลย ของน้องอาเซ็ง ที่น้องอาเซ็งมัก เอาจัดไป
ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
ครับมานี้นาน่าก็บ่อยาก
นี่เฟอ อาเซ็งว่ายังเกาะ อาเซ็งก็บ่อยากกินแหล้วแต่ว่านาลาบ่ให้กินเป็นหมู่ น้องนาลาบอกว่าแม่นอันนั้นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ น้องนาลาบอกว่า ให้ค่อยใส่เบิ่งดูค่อยสิคือแม่ค้าบ่ว่าซั่นคืออย่าบ่ทุกคนแม่ค้าเสื้อเขียว แม่ค้าสิขายหยัง
ไข่ ไข่เครื่องไข่ขนมไข่ เออมาแล้วไป
ขายเครื่องขนมไก่
บ่
โอ้โหนี่เลย น้องอาเซ็งเราฟักข้องไปนำเนาะ
เออ
เราฟักผัก
ฟังได้บอกกัน
เราอันตักผัก ฟักผักเนาะ นินจะนี่หมายนี่บนแต่จะมองท่อมีพุทธนินเนาะ
ไปไปหน่อยอ่ะไปละ
นุ่งเหรอ ไป
ไป ไปเมื่อกี้
ไป ไปก็ไปตัว เดินเดิน
กลัวรู้สึกอะไรก็จอยแล้วก็เดี๋ยวเผลอก็กันแล้วอ่ะ
เดินทางเลยว่าสัน
โอ้ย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 
ถอยหลังแล้วแหละ
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ No no ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม
อ้าว อ้าว มาได้จังไดวะ ฮึ มาได้จังได มาได้จังไดคือสองคนอันนี้นะนั่งนำได้บ่
ไหน
เอ้าน้องมิกิ้งมานำเอ่ยฟาร์มนะเมื่อกี้นี่นะมาได้จังไดวะ
พอดีบินมานะแม่ กินเตียงอะ เตียงกัน มากินที่มาจีจีเหรอเบียงน้ำเนาะ
อาเซิงจะมาเห็นยังอยู่นี่
กินข้าวเปียก
มากินข้าวเปียก น้องอันนี้เด้
กินเฟอ
เฟิร์นเนาะ น้องมิกิ้งเด้
กินทั้งหมด
กินทั้งหมด กินทั้งหมดจีไว้บ่
บ่แม่นกินทั้งหมดท่านนะกินทั้งหมดนำผักนำดู
กินยัง สั่งเอาไหม
เอาข้าวเปียกนึง ไอ้ฟาร์มเด็
เป็นข้าวเปียกซ่องเฟอซ่อง
เขาเอามาให้ฟาร์มสี่จาน
บ่กะซี่คนนี่เด้กะรวมอันเก่า
บ่ใครบอกเยอะใครเอาเยอะ
เอามาซี่จานมากินกินเองเด้อ
ไปกินก็ได้ไอ้ฟาร์มจ่าย
จูเจ้าคือบ่ไปจอดอยู่ในรถ คือบ่ไปซื้อเบอร์ก่อน
นี่นะ ส่วนไล่เนี่ยน้องเต็งออกจากน้องไปจองตรงนี้
คือบ่ไปซื้อเบอร์ก่อน
เอาน้องนาราว่าน้องนาราหิว
อ๋อน้องนารายังบ่ได้กินข้าวติ
อืม
เอ้าฮักบ่เอ้ยฟ้ามาไปกินเฟอก่อนบ่แม่นติ นี่เลย ของน้องอาเซ็ง ที่น้องอาเซ็งมัก เอาจัดไป
ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก อันนี้ดิที่สุดในโลกใช่ปะ ที่สุด ที่สุดในโลกคือกัน
ใส่สิ มีหมูมีไก่มีควาย เอาหมู
นาลาเอายัง
เอาหมู
หมูบ่ เอาค่อยเอาควาย แม่น แม่นล่ะข้าวเปียกหมู เอ้าบ่ปรุงเลยติ
อืมเว้ย
ซิมก่อน
แม่นบ่ให้ผิดพลาดเราต้องซิม น้ำก็อุ้ยโอ้
อ๋อ ใจเย็นๆนี่คนที่หิวแม่นคนนี้พี่บ่แม่นเจ้าเด้ ใจเย็นๆนะ ซิมแล้วบ่นั่นละ
บ่ได้สิ่งคือ
เอาบ่ซิมปรุงจักหน่อยเค็มเด้
เศร้าเลย บ่เค็ม ปกติอยู่แล้ว ปกติเขากินเค็มอยู่แล้วแม่ แม่แน่ว่าคือไหม ห้องฟาร์ม
แม่น
ฟาร์มครับมานี้นาน่าก็บ่อยากกิน
นี่เฟอ อาซึ่งว่าหยังเกาะ อาซึ่งก็บ่อยากกินแหล้วแต่ว่านาราบ่ให้กินเป็นหมู่
อืม
โอ้แสดงว่าเรากินเป็นหมู่ซื่อๆเด้ออันนี้นะ
กินเป็นหมู่แต่คนละถ้วยซ้ำกับผู้หิว
โอเค น้องนาราต้องกินสองถ้วยแล้วบ่ซั้นพวกเอื้อยก็ กลายเป็นคนกินหลายโอ้
โอเค
ได้แล้วบ่นี่ แล้วแล้ว
ได้แล้ว
กินเบิ่งดู เดี๋ยวเราลองกินเบิ่งดู ลองกินสิเด้อนาราบ่ต้องกินแท้เด้อ
โดย บ่เดียวบ่เดียวมัดก้อนไว้ไง อืมเอามาให้
แซ่บบ่
เสร็จนัว
นัว ปรุงได้นัวหลาย มีเฟอ
มาได้ปรุงนัวนะ อืมอันนี้ก็มานัว
ข้าวเปียก โอ้เป็นตาน่าแซ่บแท้เนาะซึ่งเปลี่ยนเนาะเราเปลี่ยนถ้วยกันเนาะ
มาใส่เลยอันนี้เอา
เปลี่ยนถ้วยเนาะ
ได้
เอื้อยอยากกินไก่นะ
น้องยาย เอาเรียมเอาไปซิยัง
ฮะ เอื้อยกินเฟอ
เลยเอา บ่อยากกินเฟอบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
บ่อยากกินเฟอบ่เปลี่ยน ลักผักไม่กินบ่ได้เด้ไม่กินเบิ่งดีๆเด้น้องอาเซิงสิลักเอาเด้
ค่อยคิดว่าอันค่อยเฮ็ดนั่งเฮ็ด บ่เป็นหยัง ลักก็ไปลักข้างเราเด้ข้างเราก็ลัก
นาราบ่สบายใจเลยเบิ่งดูนี่ ยุงบ่
บ่แม่นยุง
มันเป็นจั่งใดก่อนมันสิเป็นแบบนี้
อืม คันแล้วน้องมันแล้วมันเกิดขึ้นคือบ่ฮู้เลย อยู่ๆก็
คือบ่ไปหายามาทา
ล่าซ่า
ไปหายามาทาแม่
คือ อยากทำงานพี่
อย่าเว้าแนวนั้นแม่
อยากทำงาน
อันนาราแฮ่งว่าย้านอยู่ แม่นฝนตก ตอนเอื้อยกับเหมยกิ่งย่างมาฝนก็ตก
อืม
อื้อ เอาอีกแล้วน้องอาเซ็ง เตรียมไว้เด้อเจ้าอะ
เนี่ยแขวง ไอ้ก็มาได้แล้วค่อยเอานั้นลงไปแล้วเด้
ตักไหม
เอาแม่ไหม
เอาไหมเริ่มไหม
อืม
ว่าสิกินคำแซ่บๆว่าสัตว์โอ้นี่คนนี้กินได้โอเคเอา มักเผ็ดจำกะปิเนาะ นี่เริ่มไหม จัดไปบัดนี้ โอเค บ่เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
พอดีแซ่บดีแซ่บ
มามาใส่กระเป๋าไว้เลย
โหด <laughs> ค่ะ
เราขาดสิ่งนี้บ่ได้เอาตักให้กันเลย เออเลยคือว่าสิใส่ปากเลยสันดอกตกใจเบิด เลยคิดว่าสิเอาอันนั้นใส่ปากเลยสันดอก มักกินมักเผ็ดเนาะเจ้านี่ มักกินมักเผ็ดเนาะ
แม่น
แซ่บ กินนี้แล้วเราสิไปไสต่อนี่
วาน เข้าไปซื้อเครื่องเข้าไปซื้อเครื่อง
ไปซื้อของให้เขา เขาฝากมาบ่ เขาฝากหยังนั่นล่ะ
มาซื้อไปซื้ออ่านรุ่นน้องมัวเออเดี๋ยวนี้หลังน้องมาแล้ว อันแทนที่จะต้องการ บ่แม่นบ่แม่น
อ๋อ อ้าว เข้าใจผิด
อันนี้นะ อันดันๆอันนี้นะ เหล่าน้องมัว
อันปัดคิ้วบ่
บ่แม่นอันบ่ยังเอิ้นแกนตา
อันคีบ อ๋อคอนแทคเลนคอนแทคเลนส์
เออคนเออแม่นแหละคำที่ใครลืมซื้อว่าใครบ่มักใส่น่ะ
เอาใส่ในตาซื้อให้ไผ
มักแต่ว่าใส่บ่ได้ซื้อหาอัน ซื้ออันหาเอ้ยเพอ
เอื้อยเคยใส่เทื่อหนึ่ง ใส่จนน้ำตาไหลหมดตาแล้วยังติดบ่อยู่
อืมยังบ่เข้าตาน่ะเนาะใครก็เคยใส่
สร้างแต่งหน้าบอกเจ้าอย่าหลับตาแม่อย่าให้แม่มันให้แล้วมันติดบ่อยู่
เออ
บ่เคยติดจักเทื่อ เอื้อยไผของไผของเจ้าหรือของนั่นล่ะ
ต้องคนเลย
ของสองคนเลย เราฝากมา
กองคือ